สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Mitsu LANCER EX นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ Toyo Tire Comfort ทู เอส นะคะ ลูกค้าเป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะไซส์ สองศูนย์ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก ยางตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้ามีรับประกันบัตรบอมแจกเคลมเส้นใหม่ให้ลูกค้าฟรี หกสิบ วันนะคะ วันนี้เป็นตัวนุ่มเงียบนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางส่งล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Mitsu LANCER EX ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้าน ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยาง Toyo Tire รุ่น ซี ทู เอส นะคะ ลูกค้าไซส์ สองศูนย์ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ